บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมท่านพี่น้องครับในบทต่อมานะครับบทที่9นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอิสลามเบื้องต้นนะครับในเรื่องของอิบาดะฮ์คือการเคารพภักดีนะครับการเคารพภักดีที่ถูกบัญญัติ นะครับหรือว่าการเคารพภักดีในรูปแบบที่ต้องห้ามนะครับที่เราเรียกว่าเป็นการ อุตริกรรมในศาสนาหรือคำศัพท์ภาษาอาหรับที่เราเรียกว่าบิดอะฮ์ที่เราคุ้นหูกันนะครับบิดอะฮ์เนี่ย แปลว่า สิ่งที่กระทำขึ้นมาใหม่ ในเรื่องของศาสนานะครับโดยที่ไม่มีรูปแบบแบบอย่างฉะนั้นเรามาอธิบายนะครับฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดนะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาทำไมและอะไรคือหลักฐาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาเพื่อเคารพภักดีต่อพระองค์เพียงพระองค์เดียว นะครับโดยที่ไม่มีส่วนร่วมหรือว่านำสิ่งอื่นมาเทียบเคียงหรือมีหุ้นส่วนใดๆกับพระองค์เลยหลักฐานอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัซซาริยาต56บอกว่า วะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน และข้า มิได้สร้างยินและมนุษย์ เพื่ออื่นใด เว้นแต่เพื่อที่จะ เคารพภักดีต่อข้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนักอธิบายอัลกุรอานก็เราบอกว่าลิยะบุดูนไอยูวะฮิดูนคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์นี่คือเป้าหมายสูงสุดในการสร้างมนุษย์และยินเพื่อต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวและในคำถามต่อมานะครับอะไรคือความหมายของคำว่าอิบาดะห์นะครับที่แปลว่าการเคารพภักดีเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรนะครับบางคนเนี่ย ได้ยินคำศัพท์ทับศัพท์อิบาดะห์อิบาดะห์ นะครับแต่บางคนเนี่ยมันก็เคยชินกับการได้ยินการฟังบรรยายแต่ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงนะครับฉะนั้นคำว่าอิบาดะห์ ที่แปลว่าการเคารพภักดีหมายถึง คำที่ รวมไว้ทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอใจจากคำพูดการกระทำทั้งภายนอกและก็ภายในนั่นหมายถึงว่า ทุกๆสิ่งเลย นะครับสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นการบ่งชี้ถึงความรัก จากอัลลอฮ์เมื่อถืออัลลอฮ์เนี่ยทรงรักจากคำพูดที่ดีจากการกระทำที่ดีและพึงพอใจ นะครับทั้งภายนอกภายในจิตใจไม่คิดร้ายเป็นคนให้อภัยไม่อิจฉาริษยาสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็น อิบาดะห์ทั้งหมด นะครับ ฉะนั้น อะไรคือเงื่อนไขที่จะทำให้อิบาดะห์ถูกตอบรับล่ะครับพี่น้อง เราจะทำความดีแล้ว เราก็จะต้องรู้ด้วยว่าอะไรคือเงื่อนไขสำคัญเลย2ประการนะครับ การเคารพภักดี จะถูกตอบรับด้วยกับ2เงื่อนไข 1. จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์นะครับทำเพื่ออัลลอฮ์ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์บวชเพื่ออัลลอฮ์ นะครับไม่ใช่เนียดบวชเพื่อลดน้ำหนักอันนี้ไม่ได้ผลบุญ นะครับเนียดไปละหมาดเพื่อต้องการให้คนอื่นก็บอกว่าคนนี้นะครับเคร่งครัดในศาสนาอันนี้ผลบุญบกพร่องนะครับ2เลยจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีด้วย ฉะนั้น2อย่างนี้นะครับจะต้องควบคู่กันไป หากว่าเราทำด้วยกับความบริสุทธิ์ละหมาดไปละหมาดเลยด้วยกับความบริสุทธิ์ใจแต่ว่า ไม่ได้ละหมาดตามนบี นะครับไม่ได้บวชตามนบีไม่ได้ทำฮัจญ์ตามนบี ก็จะไม่ถูกตอบรับ นะครับเช่นเดียวกัน เราทำถูกต้องเลยละหมาดเหมือนนบีเป๊ะเลย นะครับ ทำฮัจญ์หรือถือบวชตามอดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับละทิ้งทุกอย่างแต่อะไรครับ แต่หากว่าไม่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำเพื่ออัลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ถูกตอบรับฉะนั้นเราจะต้องทำด้วยกับความบริสุทธิ์ใจด้วย และปฏิบัติหลักการศาสนาหรือการเคารพภักดีในรูปแบบที่ถูกต้องด้วยฉะนั้นสองเงื่อนไขนี้สำคัญมากพี่น้องครับ แล้วก็เราก็มาดูความหมายนะครับความอิคลาสเนี่ยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์คืออะไร คือการทำการเคารพภักดีที่ปราศจากสิ่งที่เป็นโสมมจากชิริกการตั้งภาคีอย่างการโอ้อวดหรือการหวังในชื่อเสียงนะครับในการทำอิบาดะห์เนี่ยเราจะต้องมีความพึงพอใจต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นอันนี้คือความบริสุทธิ์ใจนะครับเราจะต้องละหมาด การละหมาดของเรานั้นจะต้องไม่มีสิ่งที่เป็นการมีภาคีต่ออัลลอฮ์มาเจือปน จะต้องไม่โอ้อวดไม่หวังชื่อเสียง และอะไรครับหวังด้วยกับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์เท่านั้นเลยนะครับอะไรคือหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความบริสุทธิ์ใจที่เรามีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่า วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุรุลลอฮ์มุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟา ในซูเราะห์อัลบัยยินะห์ และพวกเขา มิได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่น นอกจากการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เป็นผู้ที่มีเจตนาบริสุทธิ์ในการภักดีต่อพระองค์ เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางอันเที่ยงตรงนะครับอันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาได้สั่งใช้ให้บ่าวของพระองค์เนี่ย เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์มุคลิซีนนะครับมุคลิส คือให้มีความบริสุทธิ์ใจไม่มีสิ่งใดมาเจือปนในการ ปฏิบัติอามัน นะครับต่อมานะครับอะไรคือความหมายของการปฏิบัติตามนบี เราจะต้องเข้าใจด้วยนะครับการปฏิบัติตามนบีก็คือการ ปฏิบัติการทำตามแบบอย่างของนบีในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ ด้วยการเคารพภักดีนั้นจะต้องตรงตามแบบอย่าง จากท่านนบีและปราศจากในการอุตริกรรมในเรื่องของศาสนา นะครับ ทำให้เหมือนนบีซัลลูกามารอไอตูมูนิอุซัลลีพวกเจ้าจงละหมาดเหมือนกับที่เห็นฉันละหมาด คุซูอันนี้มานาซิกะกุม พวกท่านจงยึด การทำฮัจญ์ไปจากฉัน นะครับแล้วจะต้องบริสุทธิ์ด้วยนะทำตามนบีแล้วจะต้อง ละทิ้งสิ่งที่มัน เกิดขึ้นมาใหม่ในเรื่องของศาสนาไปกำหนด วันเฉพาะ กลางเดือนชะบานจะต้องอ่านยาซีน ค่ำคืนของวันศุกร์จะต้องอ่านยาซีน นะครับต้องไปอ่านกุรอานในหลุมฝังศพ นะครับต้องมีการศอลาวาตนบี หลังจากละหมาดฟัรดู5เวลาอันนี้ เป็นสิ่งที่ ขัดต่อการปฏิบัติ ของท่านนบี อันเนื่องมาจากว่าไม่มีรูปแบบ จากการกระทำของท่านนบีและบรรดาสาวกของท่านทั้งหลายนะครับอะไรคือหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามนบีอันนี้สำคัญมากพี่น้องครับหลักฐานที่บ่งชี้ว่าจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในซูเราะห์อาลาอิมรอนอายะห์ที่31บอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี ยุฮบิบกุมุลลอฮุวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม วัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า หากพวกท่านรักอัลลอฮ์ ก็จงปฏิบัติตามฉันก็คือนบี อัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่านและจะทรงอภัยโทษให้กับพวกท่านซึ่งความผิดทั้งหลายของพวกท่าน และพระองค์นั้นผู้ทรงอภัยโทษและผู้ทรงเมตตาเสมอฉะนั้นอันนี้เป็นคำยืนยันเลยพี่น้องครับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามุฮัมมัดเจ้าจงไปบอกเลยหากว่าพวกเจ้าเนี่ยบอกว่ารักอัลลอฮ์จริงๆเนี่ย ก็ให้ปฏิบัติตามนบีสิ เมื่อพวกเจ้าปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีนำมาละทิ้งสิ่งที่ท่านนบีห้ามเนี่ย ความรักก็จะเกิดกับพวกท่าน อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับพวกท่านจากบาปต่างๆมากมายอันนี้คือหลักฐาน ที่บ่งชี้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามท่านนบีในเรื่องของการเคารพภักดีเราจะไปกำหนดอยู่ดีๆเราอยากจะไปบวช นะครับบวชตลอดทั้งอาทิตย์เลยโดยที่ไม่มีสาเหตุไม่มีความจำเป็นไม่ใช่วันจันทร์พฤหัสหรือกลางเดือนอาหรับ13 14 15นะครับหรือวันอาราฟะห์กับสำหรับคนที่ไม่ได้มาทำฮัจญ์เราไปสามารถที่จะ กำหนดอิบาดะห์กำหนดการเคารพภักดีเองได้ไหมไม่ได้ ทุกอย่างจะต้องมีรูปแบบมีการปฏิบัติจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนบรรดาสาวกของท่านด้วย นะครับส่วนเรื่องอื่น นะครับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องศาสนาเนี่ย เราทำได้เลยอยากจะขับรถคันสีไหนอยากจะทำบ้านสีอะไรนะครับอยากจะแต่งตัวยกเว้นจะต้องมีหลักฐานมาสั่งห้ามอิบาดะห์การเคารพภักดีเราไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติได้ยกเว้นจะต้องมีหลักฐาน นะครับมีหลักฐานมาสั่งใช้ส่วนเรื่องทั่วไปปฏิบัติไปเลยยกเว้นจะต้องมีหลักฐานมาสั่งห้าม นะครับ อะไรคือความหมายของคำว่าบิดอะฮ์บิดอะฮ์ในศาสนาคืออะไรนะครับเราอาจจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำคำว่าบิดอะฮ์คืออะไรบิดอะฮ์คือทุกๆสิ่งที่ถูกอุตริกรรมขึ้นมาใหม่ในศาสนาโดยที่ไม่มีหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะห์แบบอย่างจากท่านนบี และความเข้าใจของบรรดาชาวสลัฟชนรุ่นก่อนนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจเลยครับพี่น้องว่าไอ้ที่เราบิดอะฮ์เนี่ย อะไรคือความหมายความหมายก็คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างเช่นการจัดวันเกิดการจัดเมาลิดวันเกิดให้กับท่านนบีนะครับการอ่านกุรอานในหลุมฝังศพการรับจ้างจากการอ่านกุรอานต่างๆมากมายเหล่านี้การศอลาวาตทุกครั้งหลังเวลาละหมาดฟัรดู นะครับหรือการนั่งซิกเกตกันเป็นวงๆและกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ่งเหล่านี้ถือเป็นการอุตริกรรมในศาสนาอย่างมากมายที่เกิดขึ้น นะครับข้อตัดสินของการกระทำ อุตริกรรมในศาสนาที่เราเรียกว่าบิดอะฮ์คืออะไรพร้อมหลักฐาน ฉะนั้นทุกบิดอะฮ์ทุกการอุตริกรรมในศาสนานั้นเป็นสิ่งต้องห้ามและเป็นสิ่งที่หลงทางด้วยหลักฐานจากคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามัลอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน นะครับ ผู้ใดกระทำขึ้นมาใหม่ ในการงานของเราซึ่งไม่มีรูปแบบไม่มีรูปแบบไม่มีแบบอย่างเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะถือจะไม่ถูกตอบรับ นะครับ หะดีษบทนี้ถูกต้องบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม และคำพูดของท่านนบียังบอกอีกว่ากุลลุบิดอะตินดอลาละห์ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมทุกการอุตริกรรมที่เราเรียกว่าบิดอะห์นั้นถือว่าหลงทางและการหลงทางนั้นจะนำไปสู่เปลวเพลิงไฟนรกอย่างแน่นอนอันนี้อันตรายมากพี่น้องครับฉะนั้นการเรียนการสอนศาสนาเราจะต้อง ระวังในสิ่งที่เป็นการอุตริกรรมในเรื่องศาสนาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับเราจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ครบถ้วน นะครับว่าสิ่งเหล่านี้มีรูปแบบมีการกระทำหรือมีต้นแบบหรือมีหลักฐานจาก ท่านนบีหรือบรรดาสาวกหรือบรรดาชาวซะลัฟหรือไม่นะครับแล้วก็ ประเภทต่างๆของบิดอะห์เนี่ยนะครับอุตริกรรมในศาสนานี่มีอะไรบ้างฉะนั้นการอุตริกรรมในศาสนามี2ประเภทนะครับการอุตริกรรมในเรื่องของความเชื่อ นะครับคืออะไรคืออุดมการณ์ของพวกยะฮ์มียะห์พวกมุอ์ตะซิละห์พวกคอวาริชชีอะห์และกลุ่มอื่นๆที่หลงทางตลอดจนความเชื่อของพวกเขาบิดอะห์เหล่านี้นะครับการอุตริกรรมชนิดนี้จัดว่าเป็น สิ่งที่เป็นบิดอะห์ที่ร้ายแรงที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นบิดอะห์ในเรื่องของความเชื่อนะครับส่วนบิดอะห์ในเรื่องของอิบาดะห์ในเรื่องของการกระทำการเคารพภักดีเนี่ยมี2ชนิดด้วยกัน ก็คือ1ก็เรียกว่าบิดอะห์ฮะกีกียะห์นะครับ เป็นบิดอะห์ที่ เป็นสิ่งที่ถูกกระทำขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่มีหลักฐานเลย นะครับก็คือเป็นบิดอะห์จริงๆอ่ะ นะครับเป็นบิดอะห์จริงๆเลยที่ว่า ไม่มีรูปแบบการกระทำเลยอย่างเช่นการจัด วันเกิดเมาลิดที่เราเรียกว่าเมาลิดให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วน บิดอะฮฺอุตริกรรมที่เป็นอิดอฟียะห์ คือสิ่งที่ถูกทำขึ้นมาโดยพาดพิงไปยังต้นตอของสิ่งที่ถูกบัญญัติเอาไว้ ด้วยกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปฏิบัตินะครับในบทบัญญัตินั้นอย่างเช่นการซิกร นะครับการระลึกถึงอัลลอฮ์ในแบบหมู่คณะหรือการเพิ่มเติมจากสิ่งที่ศาสนากำหนดเอาไว้อย่างเช่นการเพิ่มรอกาต ที่5ในละหมาดซุฮรีนะครับการเจาะจงเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งไม่มีตัวบท รายงานหลักฐานที่เจาะจงในเวลาดังกล่าวนั้นอย่างเช่นการถือศีลอดในวันที่15เดือนชะบานฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เราได้เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เป็นอุตริกรรมในด้านศาสนาเนี่ยมี2ประเภท นะครับประเภทที่1ในด้านของความเชื่ออันนี้รุนแรงมากเลยนะครับอันนี้เราจะอธิบายทีหลังนะครับส่วนบิดอะฮ์ที่มันแพร่หลายในบ้านเราก็คือบิดอะฮ์ในด้านเคารพภักดีในการทำอิบาดะห์เนี่ยมันมี2แบบบิดอะฮ์จริงๆเลยที่ไม่มีต้นตอไม่มีรูปแบบไม่มีหลักฐานเลยก็คืออย่างเช่นการจัดเมาลิดนบี การจัดเมาลิดนบีวันเกิดให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับส่วน บิดอะฮ์ที่เพิ่มเติมนะครับมีบทบัญญัติเอาไว้แหละนะครับแต่เขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปฏิบัติอย่างเช่นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมดีแต่ถ้าคุณไปเจาะจงเวลาต้องเป็นวันศุกร์แล้วก็ต้องนั่งกันเป็นหมู่คณะต้องโยกศีรษะไปมาซ้ายขวา นะครับอันนี้เป็นการเพิ่มเติมจากสิ่งที่ศาสนากำหนดเอาไว้ไปเพิ่มรอกาอัตนะครับไปละหมาด นะครับไปละหมาดในช่วงเวลา ก็เรียกว่าในเดือนหรือไปเจาะจงในเดือนนี้ต้องละหมาดวันนี้ต้องเจาะจงวันนี้เวลาตอนเย็นก่อนดวงอาทิตย์ตกดินต้องละหมาดในเดือนชะบานในเดือนรอญับถ้าเราไปเจาะจงแบบนี้เป็นการกระทำในสิ่งที่ มันผิดต่อหลักการศาสนานะครับอย่างเช่นการถือศีลอดไปเจาะจงในเดือน15ชะบานมีรูปแบบไหมมีรูปแบบในการถือศีลอดนบีชอบมากที่จะให้ถือศีลอดในเดือนชะบานแต่การไปเจาะจงเฉพาะเดือนชะบานไปเจาะจงละหมาดเฉพาะเดือนชะบานอันนี้ถือว่าเป็นบิดอะอิดอฟียะบิดอะที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่มันมีรูปแบบอยู่แต่ว่าคุณไปกำหนดและไปเปลี่ยนแปลงในรูปแบบเหล่านั้นนะครับแล้วก็เรามาดูตัวอย่างนะครับสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในศาสนาอีกมากมายนะครับฉะนั้นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เป็นการอุตริกรรมที่แพร่หลายเลยนะครับคือการจัดเมาลิดนบี จัดงานในคืน การ เดินทางของท่านนบีที่เราเรียกว่าอิสรอมิรอด นะครับการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่กุโบร์หลุมศพและการยึดสถานที่ดังกล่าวเป็นมัสยิดหรือการเดินทางไปเยี่ยมเยียนณสถานที่ที่เฉพาะนะครับไปยังหลุมฝังศพของคนนั้นคนนี้นะครับในดินแดนต่างประเทศนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการกระทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอย่างแน่นอน เรามาดูพี่น้องครับสาเหตุของการเกิด การบิดอะฮ์หรืออุตริกรรมนะครับสาเหตุที่จะทำให้ มันเกิดการกระทำที่มันเกินเลยต่อศาสนานี่มีอะไรบ้างหนึ่งคือการไม่ได้เรียนรู้แบบอย่างของท่านนบีอย่างถูกต้อง ไม่ได้ศึกษาหาความรู้อย่างถูกต้อง นะครับไม่ได้สนใจด้วย นะครับอันนี้อันตรายมาก2คือการละทิ้งการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ บรรดามิตรสหายของท่านนบีและความเข้าใจของพวกเขาที่มีต่อตัวบทอัลกุรอานและสุนนะห์ก็คือไม่ยอมเอาความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์มาเป็นรูปแบบในการอธิบายไปเข้าใจเองไปเอาสติปัญญาไปใช้อารมณ์ในการอธิบายอันนี้ก็จะนำไปสู่การบิดเบือนจนนำไปสู่หลักฐานที่มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็3การปฏิบัติตามอารมณ์4การปฏิบัติตามกันมาอย่างงมงายก็คือการ ก็เรียกว่าไม่ลืมหูลืมตานะครับโต๊ะครูฉันว่าอย่างไรก็ถูกหมดทุกอย่างนะครับก็เรียกว่าตามจนตาบอดนะครับมองไม่เห็นนะครับ5การเลียนแบบพวกกุฟรพวกปฏิเสธศรัทธาอันนี้ก็คือสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดบิดอะฮ์ นะครับพี่น้องครับอันตรายมากนะครับไม่สนใจซุนนะห์ไม่ศึกษาไม่เล่าเรียนนะครับในสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้2ก็คือการละทิ้งแบบอย่างของซอฮาบะห์ ไม่เอาความเข้าใจของบรรดา ซอฮาบะห์มาเป็นบรรทัดฐานในการเรียนรู้ศาสนาที่มีต่ออัลกุรอานและซุนนะห์3เลยก็คือการปฏิบัติตามอารมณ์ นะครับอันนี้เยอะมากนะครับ ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำ นะครับ4ก็คือการปฏิบัติตามกันมาปู่ย่าตายาย นะครับงมงายในสิ่งที่เป็นความเชื่อโบราณนะครับแล้วก็5ก็คือการเลียนแบบบรรดาผู้ศรัทธาฉะนั้นเราจะเห็นอย่างมากมายนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นงานสมรสงานนิกะห์งานศพนะครับมุสลิมต้องใส่อะไรบางทีก็ต้องใส่เสื้อ ไว้ทุกข์นะครับสีดำกับเขาด้วยนะครับเพื่อเลียนแบบหรือว่าการโกนผมไฟนะครับ บางอย่างประเพณีบางอย่างเนี่ยนะครับบางทีเราไปเลียนแบบเข้ามาจากพวกศาสนาพุทธศาสนาที่เขาปฏิเสธศรัทธานะครับฉะนั้นมุสลิมจะต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ